ก่อนที่คุณจะรู้ว่าคุณเหมาะกับอะไรและไม่เหมาะกับอะไรครับ แน่นอนว่าหนึ่งเลยคุณต้องฝึกเรื่องของฟอร์มแล้วก็เทคนิคให้ถูกต้องก่อน ให้แม่นยำทุกทุกท่าก่อน ข้อที่ หนึ่ง สอง คือคุณต้องหมั่นสังเกตว่าเวลาคุณฝึกแล้วคุณเก็บรายละเอียดของฟอร์มของคุณได้ครบถ้วนไหม คุณพยายามสร้าง mind muscle connection ไหมคือพยายามสื่อสารกับกล้ามเนื้อของคุณจริงๆไหม สาม คือคุณลองใช้เวลาสักพักหนึ่งประมาณ หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน ดูว่ามีสิ่งที่เรียกว่า motor learning ไหมคือร่างกายของคุณมันเรียนรู้ที่จะทำการบีบตัวของกล้ามเนื้อชิ้นนั้นๆที่คุณพยายามที่จะทำการฝึกครับว่ามันทำงานได้จริงไหม ถ้าผ่านไป สามสี่ เดือนแล้วคุณพบว่า โอ้โห bench press มาโดนอกน้อยมาก แต่โดนไหล่หน้าเยอะหรือบางทีโดน tricep เยอะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าไม่ต้องนอยให้คุณเปลี่ยน exercise ไปใช้ exercise ที่คุณรู้สึกว่าคุณเล่นแล้วโดนมากที่สุด อันนี้จะเป็นอะไรที่โอเคที่สุด อย่าเชื่อคนอื่น อย่าเชื่อใครทั้งสิ้นครับผมเชื่อ study ไว้ เชื่อตัวเองไว้ อันนี้จะดีที่สุดครับ